ล้างกองฮะเมื่อไหร่ดีอะ How to เดี๋ยวรู้กันครับ นะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับสาระดีๆที่ How to จะนำเสนอสู่คุณผู้ชมนะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะไปฟังสาระดีๆจาก How to นะครับ ก่อนอื่นเลยเราขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์นะครับหรือผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนให้รายการของเราได้มีวันนี้นะครับและก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังสาระดีๆนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe นะครับทุกช่องทางที่เรานำเสนอนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกหล่นเลยแม้แต่คลิปเดียว นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ล้างกองเมื่อไหร่กันดีนะครับสำหรับท่านที่อาจจะรู้อยู่แล้วหรือเป็นนักเลี้ยงเก่าเก่า กันมาแล้วนะครับเนื้อหาสาระในวันนี้อาจจะ ไม่สำคัญสำหรับพวกคุณก็เลื่อนผ่านไปหรือไปรอชม รอติดตามกันในเทปต่อไปนะครับทีนี้เราจะมาพูดให้กับนักเลี้ยงมือใหม่หรือหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ทราบหรือไม่เข้าใจนะครับว่าประโยชน์ของการล้างกองล้างทำไมล้างเพื่ออะไรทีนี้เราลองมาฟังกันดูแน่นอนการเลี้ยงปลานะครับต้องบอกว่า เราต้องให้อาหารปลาเพราะฉะนั้นของเสียที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนมันก็จะมีกันไป ถ้าทีนี้เราไม่ล้างล่ะเราปล่อยให้มันหมักหมมอยู่ในระบบของเรา ใช่ไหมฮะแน่นอนคุณบอกว่าน้ำใสอยู่เลยทำไมต้องล้างกรองด้วยนะครับน้ำใสไม่ได้แปลว่าน้ำดีเสมอไปทีนี้เราก็จะมาพูดกันอีกต่อนะครับว่าแล้วระยะเวลาขนาดไหนเหมาะกับการล้างกรองล้างกรองเพื่ออะไรนะครับทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องระยะเวลาก่อนทีนี้ต้องบอกว่าหลายๆท่านนะครับขนาดบ่อเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันขนาดของระบบก็อาจจะไม่เท่ากันคนที่มีพื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างระบบกรองใหญ่หรืออาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของบ่อเลี้ยงเลยก็ว่าไปได้นะครับบวกกับปริมาณกับปลาที่เลี้ยงอยู่ในบ่อเราอาจจะมีไม่เยอะนะครับอาจจะมีน้อยของเสียที่จะเกิดขึ้น ต่อวันก็อาจจะน้อยนะครับบ่อกรองคุณมีประสิทธิภาพมากอาจจะมีระบบการจัดเก็บหรือนำพาของเสียเนี่ยออกจากนอกบ่อเลยก่อนที่จะเข้าไปสู่ช่องที่เป็นมีเดียนะครับเพื่อทำเขาเรียกอะไรไปทำปฏิกิริยาไปทำการย่อยสลายด้วยระบบชีวภาพถ้าพวกคุณที่มีระบบเหล่านั้นดีอยู่แล้วนะครับเรื่องอายุของการใช้งานมันก็อาจจะยืดยาวนานมากเดือน2เดือน3เดือนอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เรากลับมาพูดกันถึงในเรื่องของระบบทั่วไปนะครับ up down ไม่ว่าจะเป็น filter mat เอยเป็นอวนเอยเป็นอะไรก็แล้วแต่บลาบลาบลานะครับต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีระบบการนำพาของเสีย ออกจากระบบก่อนที่จะเข้าไปในมีเดียต่างๆเราควรจะล้างกรองทุกเดือนนะครับล้างเพื่ออะไรกรองนะครับต้องบอกว่าของเสียที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดการหมักหมมนะครับเกิดก๊าซต่างๆนะครับเกิดค่าแอมโมเนียเกิดค่าไนไตรท์เกิดค่าไนเตรตนะครับเกิดการหมักหมมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะง่ายนะครับแล้วก็ไปเอื้อประโยชน์ต่อการเกิดโรคของปลานะครับในเวลาสภาพแวดล้อมอุณหภูมินะครับเกิดสวิงไปสวิงมาคุณภาพน้ำที่แย่เนี่ยจะนำพาให้ปลาของท่านเนี่ยป่วยง่าย น้ำดีนะครับระบบดีระบบได้รับการดูแลปลาของท่านก็จะมีสุขภาพดีสุขภาพดีนั้นตามด้วยเรื่องอะไรครับการเจริญเติบโตบวกกับปลาของท่านสามารถที่จะกินอาหารได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็พูดง่ายๆแหละ สุขภาพปลาของท่านจะดีแล้วทีนี้หลายท่านก็อาจจะตั้งคำถามกลับมานะครับแล้วทีนี้เราจะล้างกันเมื่อไหร่ดีล่ะ แล้ว ตอนไหนถึงจะบอกว่าเราควรจะล้างกรองนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ย ทุกๆ3อาทิตย์ผมจะทำการล้างกรอง1ครั้งนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปลาในบ่อผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วยิ่ง ช่วงจังหวะนะฮะต้องบอกงี้ อันนี้คือตัวผมเองนะช่วงจังหวะที่ปลาในบ่อผมเนี่ยมัน
Happy to have Keiko Fish Products here in New York City.
เขาเรียกบางตัวเนี่ยมันจะมีความเซนซิทีฟนะฮะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของค่าน้ำตัวนี้นะฮะก็คืออาจจะเป็นพวกแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรต น้ำเริ่มไม่ค่อยดีปั๊บมันจะมีปลาอยู่ 2-3 ตัวในบ่อผมที่จะเริ่มเห็นละ ตัวจะเริ่มแดงๆนะครับพอล้างเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นน้ำเต็มเห็นทันทีเลยว่าอาการของปลาพวกนี้ไอ้พวกเซนซิทีฟเนี่ยมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นคือส่วนประกอบแรกเลยสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเราควรจะตั้งรอบยังไงในการล้างนะครับอย่างแรกเลยคือเราอาจจะกำหนดไว้ก่อน1เดือนล้างครั้งหนึ่งแต่บางคนก็บอกว่าไม่1เดือนได้ไหมอ่ะเดือนเว้นเดือนได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแต่ว่าเราได้พูดไปแล้วว่า ถ้าล้างกรองเนี่ยมันจะดีอย่างไรเราดูตามความเหมาะสมนะครับดูปริมาณปลานะครับปริมาณปลาเยอะของเสียเกิดเยอะโอกาสที่จะทำให้น้ำคุณภาพ drop มันก็เร็วแล้วก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบจริงๆแล้วหลักๆมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างถ้าปลาน้อยของเสียเกิดขึ้นน้อยคุณก็อาจจะยืดอายุหรือยืดเวลาในการล้างระบบไปได้ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าคำว่าปลาน้อยกับปลาเยอะที่ผมได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้ มันบ่งบอกยังไงมันบ่งชี้ยังไง ผมก็ไม่สามารถที่จะไปรู้กับคุณได้หรอกครับในบ่อของคุณเองคุณจะต้องรู้ครับว่าด้วยขนาดบ่อของคุณขนาดนี้นะครับกับระบบกรองของคุณเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบนะครับหรือพูดเอาตามหลักมาตรฐาน1ใน3ของบ่อเลี้ยงถ้าบ่อกรองของคุณได้เกณฑ์มาตรฐานนะครับหรือคุณคิดว่าบ่อกรองของคุณใหญ่พอที่จะรองรับกับปริมาณปลา จำนวนเท่านี้ขนาดนี้ได้นะครับ คุณจะรู้แล้วว่าปลาของคุณในบ่อมีจำนวนน้อยหรือมีจำนวนมากนะครับมันจะบ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่สามารถที่จะไปเขาเรียกอะไรชี้นำได้ว่า บ่อคุณเนี่ย20 ตันคุณมีปลาอยู่25 ตัวใช่ไหมฮะไซส์นั้นน่ะมันไซส์ไหนล่ะถ้าไซส์เล็กก็อาจจะยัง โอเคไม่เยอะใช่ไหมฮะแต่ถ้าไซส์7ไซส์8เยอะแล้วนะ อะไรประมาณนี้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นกลับไปดูที่บ่อตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงมันเข้าตาม scope หรือเข้าตามคำพูดที่ผมได้พูดมาหรือเปล่าถ้าใช่ก็ทำถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเอานะครับทีนี้พอเราได้ตีความกันแล้วนะครับสำหรับบ่อเราว่าปลาในบ่อเราเนี่ยมีน้อยหรือมีมากถ้าเป็นในลักษณะปลามากดีกว่านะเพราะว่าปลาน้อยคือเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับว่า เราควรจะวางรอบยังไงนะครับอาจจะเดือนละครั้งหรือเดือนครึ่ง หรือ2เดือน หรือไอ้2เดือนเนี่ยคือเดือนเว้นเดือนอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดปลาเยอะ แน่นอนความสกปรกมันหมักหมมนะครับในสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ย เดือนละครั้งเนี่ยผมว่ามันยังยาวนานเกินไปด้วยซ้ำแต่เราก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องมานั่งล้างกันทุกอาทิตย์นะฮะคือผมอาจจะมองว่าอย่างนี้มองกลับไปที่มีเดียของท่านด้วยนะครับถ้าสมมติเป็นอวนที่ใช้วิธีการวางทับถมกันนะครับไม่ได้ใช้เป็นอวนบอลนะฮะอวนบอลเนี่ยมันยังคล้ายๆกับการวางของ filter mat ที่มันยังมีช่องทางของการ flow น้ำได้นะครับแต่อวนที่วางทับถมกันหนาๆเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าพื้นที่ผิวสัมผัสของเขามันจะค่อยๆเสียขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเวลาธรรมชาติของน้ำเดินทางยังไงเดินทางตามช่องทางที่เขาสามารถไหลหรือสะดวกได้เพราะฉะนั้นจุดมีอยู่4จุดเลยครับที่น้ำมันจะดันออกมาก็คือตามมุมต่างๆของในช่องกรองถามว่าแล้วถ้ามันดันขึ้นมาตรงนั้นหมายถึงว่าพื้นที่ผิวสัมผัสตรงกลางเนี่ยมันเริ่มสูญเสียแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้น1วิธีนี้วิธีสังเกตแบบนี้ก็เป็นวิธีสังเกตได้ว่าเราควรจะล้างเมื่อไหร่นะครับอันนี้เราพูดถึงลักษณะของอวนวางทับถมนะฮะ รอบเนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่ความสะดวกนะฮะของคนแต่ละบุคคล บางคนก็สะดวกที่จะทำตามมาตรฐานคือ 1 เดือนล้าง 1 ครั้งถูกไหมฮะบางคนก็อาจจะเร็วกว่านั้น บางคนก็อาจจะมากกว่านั้น ทีนี้ถามว่าเราจะเลือกใช้ยังไงตามที่คุณเห็นสมควร เหตุผลมีอยู่เหตุผลเดียวคือ ถ้าคุณทิ้งไว้นานบ่อกรองคุณสกปรกอาจจะนำพาเชื้อโรคเนี่ยให้มาสู่ปลาคุณได้ แล้วสำหรับมือใหม่ล่ะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจหรือยังหาเหตุผลไม่พอว่าเราควรจะใช้เวลาเนี่ยระยะเวลาขนาดไหนต่อการล้างกรอง1ครั้งสำหรับผมแนะนำให้เลยนะครับ ถ้าคิดไม่ตกนะครับ เอาตามมาตรฐาน ผมแนะนำว่าเดือนละ1ครั้งเพียงพอ นะฮะต่อการเลี้ยงปลาของเรา เพราะว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป อย่ายืดเวลาออกไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่าล้างให้มันถี่หรือรอบมันสั้นนัก เพราะว่าแต่ละครั้งเวลาที่เราล้างระบบกรองเนี่ย จุลินทรีย์เนี่ยมันถูกทำลายทั้งหมด จุลินทรีย์แบคทีเรียดีนะครับ มันถูกทำลายทั้งหมด มันจะต้องมีการ start up เริ่มต้นกันใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลา สมมติคุณล้างอาทิตย์ละครั้งนะฟิตจัดมากเลยกลัวมันสกปรกคุณล้างอาทิตย์ละครั้ง ล้างเสร็จปั๊บแบคทีเรียจุลินทรีย์ค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นใหม่เจริญเติบโตขยายพันธุ์ ยังไม่ทันอะไรเลยถูกล้างอีกแล้ว แล้วอย่างเงี้ยระบบมันจะไปทำงานได้ยังไงเห็นไหมครับ อันนี้ผมพอจะ guideline ให้ เป็นในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปให้เลยแล้วกันว่าเดือนละครั้งก็เพียงพอแล้วสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ และสำหรับท่านที่เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ หรือสามารถที่จะสังเกตหรือดูความเปลี่ยนแปลงในระบบหรือในบ่อปลาของเรา หรือปฏิกิริยาของปลานะครับ ที่แสดงออกให้เราเห็นได้นะถ้าท่านมีความชำนาญแล้วนะครับ มันก็ไม่จำเป็นที่อาจจะต้อง เป็นเดือนละครั้ง อาจจะ3อาทิตย์ครั้งก็ได้ แต่ถ้าสั้นกว่านี้ตัวผมเองก็ไม่แนะนำแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ใช่ว่าสมมติปลาไล่ไข่กันนะฮะ ไข่เต็มบ่อเลย อันนั้นน่ะ คุณต้องรีบจัดการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเข้าไปหมักหมมอยู่ในระบบกรองของท่านน้ำเสียแน่นอนปลาของท่านจะป่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งโอเคนะครับ และสำหรับเนื้อหาสาระในเทปนี้นะครับ ผมหวังและมุ่งเน้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เราสามารถที่จะทำ ตามในรูปแบบที่ผมได้แนะนำไว้นะครับ คือเดือนละ1ครั้งนะครับ ถ้าหลังจากนั้น ท่านเริ่มสามารถที่จะสังเกตหรือเห็นพฤติกรรมหรือเห็นการเปลี่ยนแปลงของปลาของน้ำได้นะครับ ทีนี้เราก็นำเรื่องนี้ไปยืดหยุ่นเอา ไปเลือกใช้ให้ถูกวิธี สั้นหรือยาวหรือตรงนี้ไปเลือกเอา และสำหรับท่านใดนะครับที่มีแนวความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แตกต่างจากตรงนี้นะครับ มาช่วยกันออกไอเดียนะครับ สามารถที่จะเข้าไปออกความคิดเห็นไปคอมเมนต์กันได้นะครับ ในทั้งช่องทาง YouTube เอง แล้วก็ทั้งในเพจของ KOI CRAZY นะครับ ในด้านล่างของแต่ละโพสต์นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ แล้วก็หวังว่าวิธีพวกนี้ ท่านทั้งหลายจะนำไปใช้ประโยชน์กันได้อย่างเต็มที่ ผมก็หวังเหลือเกินนะครับ ว่าเนื้อหาสาระวันนี้มันจะมีประโยชน์มากมายเหลือเกินกับพวกท่าน และสำหรับเทปหน้านั้นนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องใดนะครับ ไปติดตามกันใน How to คุณอยากรู้เรามีคำตอบครับ